แค่จับนะคะ ประตูวิเศษจงบอกข้าเถิดว่าอะไรอยู่ในนั้นนะคะ เปิดแล้ว สวัสดีค่ะทุกคนยินดีต้อนรับสู่เกม Infinity Nikki นะคะ มาดูกันนะคะว่าเกมนี้มันจะมีอะไรที่มากกว่าแต่งตัวหรือเปล่า ก็ถ้าใครได้ดูคร่าวๆแล้ว มันก็มากกว่าเกมแต่งตัวอย่างแน่นอนใช่ไหมคะ ใครยังไม่เคยเล่นมาลองเล่นไปพร้อมๆกับออมเลยนะคะ เพราะว่าออมก็ นี่เป็นครั้งแรก เพิ่งโหลดมาด้วย ก็จะมาลองเล่นพร้อมๆกับทุกคนนะคะ จริงๆอ่ะมันมีหลายภาษามากเลยนะเนี่ย มีตั้งค่า ภาษาออมใช้ภาษาไทยแล้วกันนะคะ มีเยอะมาก เสียงพูดมีภาษาจีน ญี่ปุ่น อังกฤษ ออมเลือกเป็นจีนนะคะ เพราะว่าเป็นภาษาของเขาเลย ก็เลยมาปรับแต่งอะไรเรียบร้อยนะคะ แล้วก็มาผจญภัยไปกับออมกันดีกว่าค่ะ เข้าสู่มิลาแลนด์ เอเชียนะคะ ว้าว ออมหาเกมแต่งตัวมาสักพักแล้วนะคะทุกคน และเห็นเกมนี้ใน Epic น่าสนใจมากๆ
快上来！再不找裙子，夜舞会就要迟到啦！
มาแล้วนิกกี้ ขึ้นมาแล้ว เลือกชุดกัน
知道了，你小心点。去舞会，我身上这件就很好啊，而且我也没有舞伴。
ไม่มีคู่เดท อุ๊ย ชุดน่ารักนะเนี่ย
暖暖，这件好看吧？ <laughs> 你别说丧气话，我给你装好。
ชุดนี้ก็น่ารักนะ
这里也有一件，
เจออีกชุด
我就说嘛，阁楼上藏着的裙子肯定不一般。
ชุดเดรสซ่อนอยู่ในห้องใต้หลังคานี้มันพิเศษสุดๆไปเลย
不过你还记得吗？以前住在这里的时候，妈妈从来不让我们上来，好奇怪啊。
งอ โอ้
大明，
นิกกี้ ไปทำอะไรตรงนั้นน่ะ เหมือนจะมีอะไรบางอย่างอยู่ในตู้นี้นะคะ เปิดมา โอ้โห นางพญาชัดๆค่ะ โอ้โห ติดแกรมสุดๆ ขอค่าได้ไหม โอ้ย แววตาแบบ อุ๊ย ฮึเต้นลีลาศแล้วหนึ่ง นิกกี้ตกใจ เอื้อ อุ๊ย อุ๊ยรองเท้า ไปแล้ว ไปสู่มิติมืดแล้ว นิกกี้รอด้วย โอ้โห อุ๊ยสวย สวยมาก อันนี้คือเป็นเกมที่เล่นในคอมแล้วก็สามารถเล่นในโทรศัพท์ได้อีกด้วยนะคะทุกคน โมโม่
大喵，你没事吧？
เจ็บจัง
我没事，我可是大喵嘟嘟嘟嘟。
我们好像被这套衣服
โอ้คนนี้ชื่อนิกกี้
带到了奇怪的地方。
หลงนะคะ นิกกี้กับโมโม่
拥有特殊能力的衣服，好像小时候听说过这样的睡前故事。
ชุดนี้มีพลังนะคะ
套装，重逢之约的主人，
มาหาที่ห้องของฉัน
来，来我的居所。
谁？
มีคนเรียก
好像有人在呼唤我。
他还说什么奇迹套装？难道是指你身上这件衣服？
ชุดแดงนางพญาสุดๆ
这个声音
เสียงนี้ดูเหมือนจะรู้เรื่องอะไรเยอะ
好像知道很多。大喵，我们跟过去看看。
ก็ต้องไปแล้วล่ะค่ะ มาผจญภัยไปพร้อมๆกับออมเลยค่ะ ซึ่งออมยังไม่เคยเล่นมาก่อนนะคะ จะมาลองเล่นพร้อมๆกับเพื่อนๆนะคะ ถ้าหากผิดพลาดประการใดก็ต้องขออภัยมาตรงนี้ด้วยนะคะ เพราะว่าออมก็เพิ่งเล่น เพราะว่าเห็นว่ามันเป็นเกมแต่งตัวนะคะ แล้วก็ มันในชุดน่ะมันสามารถแต่ละชุดมันจะมีพลังพิเศษที่แตกต่างกันไป มาดูกันนะคะว่าคนที่ยังไม่ได้เล่นแบบออม ถ้ามาเล่นแบบเลยจะเป็นยังไงนะคะ
啊！
อันนี้ก็คือเขาก็แนะนำนะคะว่าเราต้องเดินยังไง เขาบอกให้เดินตามเสียงที่เรียกร้องเรามานะคะ อุ๊ย โมโม่ ตอนแรกนึกว่าแมวเหมียวตัวนี้ชื่อนิกกี้นะคะ ที่ไหนได้ นิกกี้คือสาวน้อยคนนี้นี่เองนะคะ WSAD โอเค อุ๊ย ชุดน่ารักมาก ติดแกรม อุ๊ย อุ๊ย สวยมาก สามารถเล่นในโทรศัพท์ได้ด้วยนะคะทุกคน ว้าว คุณอยู่กับบทช่วยสอนนี้มานานแล้ว โอเค เราต้องไปนะ ไปทางไหนอะ ป่ะ น่าจะต้องข้างหลังนี้นะคะ กดปุ่มกลางของเมาส์เพื่อรีเซ็ตมุมมอง โอเค ขณะเคลื่อนที่ด้วย W ให้ใช้เมาส์โอเค เข้าใจแล้วค่ะ อ๋อ มุมมองข้างหลัง งัว ถ้าใครยังไม่เคยเล่นมาลองเล่นกับออม มาดูออมเล่นได้นะคะ <laughs> แบบเรียวๆเลยนะคะ ว้าวไปแล้ว เราจะไปตามเสียงที่หายไป โมโม่ตามมานะ
什么人会住在这样的地方？
จะมีใครอยู่ที่นี่ไหมนะ ซ
到处都是废墟。
ากเต็มเลย นั่นสิ ไหนซาก หรือว่าเราต้องขึ้นไปข้างบน อุ๊ย มันล้างมากๆ หุบเขา อุ๊ย อะ อะไรอะ <gasps> การตกหน้าผาลงไปในเหวลึกจะทำให้คุณหมดสติ ควรระวังให้ดี การตกลงไปในน้ำลึกก็ทำให้คุณหมดสติได้เช่นกัน ไม่หมดสติ โอ๊ย ตกใจ ไม่หมดสติอย่างเดียวนะ อุ๊ย โอเค หัวใจเพิ่มขึ้นมาแล้วค่ะ นึกว่าเราจะเสียหัวใจดวงนี้ไปนะคะ ต้องระวังแล้วนะ โมโม่ โมโม่ต้องเตือนนิกกี้นะ โมโม่ โมโม่บอกเข้าใจแล้ว เข้าใจแล้ว แอะ นิกกี้ ต้องระวังตัวนะ โอเค เดี๋ยวเราจะไปแล้ว <laughs> สมบทบาทนะคะ โมโม่ไปทางไหนดี เราก็ไม่รู้เหมือนกันน่ะ นิกกี้ เริ่มไม่เหมือนเดิมแล้ว <laughs> โอเค ขอให้เราฝึกกระโดดนะคะ ข้ามสิ่งกีดขวาง โอเค ไป โมโม่ อุ๊ย อุ๊ย หน้าผาหรือเปล่า เฮ้ย โอเค เฮ้ย โอเค มาเร็ว ตามมาเร็ว โมโม่ ฉันตามอยู่ <laughs> อุ๊ย ผา
暖暖，小心！
โมโม่บอก นิกกี้ ระวัง
没有路了，我们要怎么过去？
เราไปต่อไม่ได้ ทำไงดี ลองหาวิธีก่อนนะ
感受奇想力的存在，
เขาบอกว่าจงสัมผัสถึง
调动流淌在蓝色套装上的力量。
พลังสร้างสรรค์และปลดปล่อยพลังของชุดรอยตัวออกมาขณะที่ใส่ชุดสีฟ้า
使用漂浮能力套装，
นี่อยู่เธอจะกระโดดข้ามสิ่งสีฟ้าอย่างง่ายดาย
你便可以继续前行。
ชุดสีฟ้าเหรอ? โอ้ หลังกระโดดอีกครั้งเพื่อลอยตัว ให้กระโดดได้ไกลขึ้น ซึ่งจะทำให้คุณค่อยๆลดระดับลง แล้วค่อย โอเค กดอีกครั้ง หลังกระโดด กด W อีกครั้งเพื่อลอยตัว โอเค <laughs> มาลองดูนะคะว่า นิกกี้ของเรานั้นจะผ่านไปได้อย่างไร เฮ้อ เฮ้อ อุ๊ย อู้
轻盈的力量涌入
เปลี่ยนชุดแล้ว
这就是吉祥力。
ตัวเบา เบาจริง อุ๊ย เราข้ามผ่านน้ำตกนี้ไปแล้ว ไปกันเถอะ โมโม่ ฮึ อุ๊ย โอ้ ตัวเบามาก อันนี้อะ เหมือนเดิมแน่ๆเลยอะ โมโม่ พร้อมไหม ไปกัน อู้ โอ๊ย ทำไมอะ โอ้ กด W ค้างไว้นะคะ แล้วก็ โอเค กดย้ำๆเลยนะทุกคน กดค้าง โอเค โอเค เราต้องกดค้างนะคะ อุ๊ย วิวสวยมาก เดี๋ยวพาไปดู ง้อ สวยจริงๆ โอเค เมื่อไหร่เราจะได้ยินเสียงนะคะ ระวังสิ่งกีดขวางเหนือศีรษะ และเหนือพื้นที่ข้างหน้าไว้ เพื่อให้กระโดดได้คล่องตัวยิ่งขึ้น โอเค โมโม่ ระวังนะ เอื้อ ไม่ได้ เอื้อ ไม่ได้ เขาบอกต้องระวัง นี่ โมโม่ โมโม่อยู่ไหน โมโม่ขึ้นมา อ๋อ ขึ้นมาแล้วนะคะ ไป เสียงอยู่ไหนนะ ชุบชับชุบชับ ทำไมที่นี่ไม่มีคนเลย อุ๊ย แมว
有怪物，暖暖。
Monster นิกกี้ monster เห็นแล้ว <chuckles> ใช
调动流淌在绿色套装上的奇想力，
่ เอสเซลลิง
使用净化能力套装，
ที่เกิดจากอนูดำมืด
净化这些恶魔气息凝聚而成的魔气怪。
ปลุกพลังสร้างสรรค์ที่อยู่ในชุดสีเขียว แล้วกำจัดมันด้วยชุดชำระล้างนี้ โอ้ เรามีชุดสีเขียวด้วยนะทุกคน โอเค อู้ ไปแล้ว พริ้ง
好厉害的净化能力！
<gasps> ชุดเดรสที่สวยจริงๆ
恶魔气息凝聚的魔气怪和锁链都消失了。
สัตว์ประหลาดกับโซ่จากอนูดำมืดหายไปแล้ว นิกกี้ โอเค โมโม นิกกี้เห็นแล้วแหละ <chuckles> ปะ เราไปกันต่อกันเลย
流淌着相似的力量，却拥有不同的能力。这是我穿过的最最神奇的衣服。
เป็นชุดเดรสที่ยอดเยี่ยมอือหือ ใช่ อุ๊ย ว้าว อุ๊ย สวย น่ารักตะมุตะมิ อือหือ ปลดล็อก skill ไปแล้ว 2 skill นะคะ อุ๊ย อุ๊ย ทำอะไร นี่คือ โอ้ โจมตีได้ด้วยนะคะ อุ๊ย เราต้องโจมตีนะ ไม่งั้นเราจะตาย โอเค เฮ้ย นี่ อุ๊ย ชุดนี้ สวยงามมากๆค่ะ อือหือ เราจะท่องไป
暖暖，魔气怪变多了。
เฮ้ย
他们好像在阻拦我们，
เยอะจัง
为什么？
เฮ้ย อะไรอะ กระโดดเก็บ บริง คูณ 100 เงินตราทั่วไปในมิลาแลนด์ แร่ที่ส่องแสงสีทองจำเป็นสำหรับทุกอย่าง ตั้งแต่การจัดสไตล์ไปจนถึงการผจญภัย ไปค่ะ โอเค เราจะเก็บเหรียญนะคะ โอเคค่ะ ไม่มีอะไรแถวนี้นะคะ ไปต่อ นั่นไง monster ว้าว เราเจอหน้าผาอีกแล้วทุกคน ขณะลอยตัวให้ใช้เงาใต้นิกกี้เพื่อวัดตำแหน่งลงจอด <chuckles> วัดตำแหน่งลงจอดแด่ โอเค โอเค เข้าใจแล้ว เอื้อ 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 อุ๊ย กะจังหวะผิดนะคะทุกคน โอเค Momo เป็นกำลังใจให้นิกกี้ด้วยนะ อุ๊ย เอื้อ โอเค ไม่ค่อยชินนะคะ ไปแล้ว นี่ อุ๊ย เมื่อเผชิญหน้ากับ Excelling คุณสามารถกดเมาส์ซ้ายค้างไว้เพื่อชาร์จลูกแก้วชำระล้างและเล็งขณะที่เคลื่อนที่
这下你肯定赶不上毕业舞会了。
โอเค ฉันว่าเธอไปงานเต้นรำแต่แบบนี้อาจจะดีกว่าก็ได้
那倒不一定是坏事，这里比舞会有意思多了。
ที่นี่เราน่าสนุกกว่าถึงเราจะไม่รู้ว่ามีอะไรรออยู่ข้างหน้าก็เถอะ
只是不知道前面等待着我们的是什么。
ก็อาจจะจริงนะคะ นี่ เรากำจัดไปก่อนแล้วกัน ปิ้ว ไปจ้า วิ มีอะไรอยู่ตรงนั้น ออมว่า โมโม่น่าจะชอบการผจญภัยนะคะ ใส่ชุดนี้ผจญภัย น่ารัก อุ๊ย อะไรอะ
使用你身穿的重逢之约套装的能力，打开神殿之门。
ประตูวิหารจะเปิดออก ขอให้คลิกขวานะคะ EP นี้ออมใช้เสียงภาษาจีนนะคะ เดี๋ยวรอ EP หน้าออมจะลองมาใช้ภาษาญี่ปุ่นแล้วก็อังกฤษ EP ต่อๆไปนะคะ มาดูว่าเสียงพูดแบบอันไหนน่าฟังกว่ากันนะคะ แต่คิดว่าน่าจะญี่ปุ่นนะ น่าฟัง ต่อสู้ ว้าว อันนี้คือภาษาของเขานะคะ ภาษาจีน มาลองดูกันค่ะ ก็แปลกๆดีนะ ไม่ชินเท่าไหร่ แค่จับนะคะ ประตูวิเศษ จงบอกข้าเถิดว่าอะไรอยู่ในนั้นนะคะ เปิดแล้ว อุ๊ย แรงคนเดียว
自诸神寂灭后，我世界神艾娜
จองจำมาแล้วนับพันป
已在此
ี
被囚禁了1000年。
เราปลดปล่อยใครเนี่ย คนหรือปีศาจ
如今，世界的舞会来到了终场。
อุ๊ โซ่ เราไปช่วยดีไหม นิกกี้
而你恰在此刻登场。
เปล่า
是这套套装将我带来了这儿。
奇迹套装重逢之约，
ใช่ชุดนี้พาเรามา ต้องเป็นเสียงพูดของคนนี้อุ๊ย
我曾与他的旧主共舞，
แล้วใครคือเจ้าของชุดนี้
真让人怀念啊。
แปลกๆ เออ แล้วเจ้าของชุดไปไหน ทำอะไรอ่ะ
啊！
เออ
要做什么？
เออ
一颗温暖又坚定的心，是合格的送
เขาทำอะไรกับร่าง นิกกี้
请接受世界神艾娜任性的礼物。
หัวใจ Infinity
这颗无限之心会给你带来无穷的力量。作为代价，
เราต้องเสียอะไรบางสิ่ง
你会失去一些东西。
เสียอะไรอ่ะ
前往奇迹大陆，
เราแค่จะไปงานเต้นรำ
再现全部的奇迹套装吧。当他们再临世间，你便能改变
ฮะ เราต้องช่วยโลกเหรือนี่
世界的终局。
ฉันแค่ต้องการชุดสวยๆที่จะไป
或许也会直面
ออกเดท
众神都无力探求的真相。
เราต้องกู้โลกเหรอ
暖暖，快醒醒！
โมโม่
啊，你醒了！你都昏迷一整天了。
大喵，我好像
ฝันเหรอ
做了一个梦。
不是吗？
อะ
我们真的被送到了一个荒无人烟的地方。
ถูกส่งตัวไปที่ไหนไม่รู้ เพื่อไปกอบกู้โลก
大陆。
มิลาแลนด์นั่นเอง
对对对，就是这个名字。啊，
เราติดแงอยู่ที่นี่แล้ว เราต้อง
我的小枕头，我的五花肉，我的私房钱，
<laughs>
还有你的毕业舞会，都要彻底。
หายไปหมดเลย
我们好像还得去寻找什么奇迹套装，改变世界的什么什么。不过，我们还在一起就好，就当是一次毕业旅行吧。
暖暖，乐观是好事，但不能掉以轻心。
<laughs> ใช่ที่นี่มีบางอย่างผิดปกติ
这里看上去
แต่อย่างน้อยเราก็มีเพื่อน รักอย่างโมโม่นะคะ
戴眼罩的神把我们送来这里，一定有特别的原因。
<laughs> 啊，有道理，我们先离开这儿，
และเราก็จะได้เตรียมตัวออกไปสำรวจโลกมิลาแลนด์นะคะ
出去看。对了，暖暖，
มีกระเป๋าด้วย
包包，快背上，
ก็ออมจะขอจบ EP นี้ไว้เพียงเท่านี้นะคะ
背上包包，我们就出发。
แล้วมาเจอกันใหม่ EP หน้านะคะ กับเสียงภาคใหม่ เสียงญี่ปุ่นแล้วกันนะคะใน EP หน้า ความหวังเต็มเปี่ยมกระเป๋า เรามีกระเป๋าด้วยนะคะใน EP นี้ โอเคค่ะทุกคนสำหรับ EP หน้านะคะ มาเตรียมพบกับเวอร์ชันเสียงญี่ปุ่นกันนะคะ และออมจะพามาดูว่าโลกข้างนอกนิลาแลนด์ที่เทพธิดาองค์นั้นที่มีตาเดียว ได้ส่งนิกกี้เข้ามาในดินแดนแห่งนี้เพื่อกอบกู้โลก กับโมโม่2คน และจะมีใครที่จะช่วยเราได้อีกหรือไม่ ก็ฝากเป็นกำลังใจให้กับคลิปนี้ด้วยนะคะ ก็ถ้าผิดพลาดไปกันใดก็ต้องขออภัยมาตรงนี้ด้วยนะคะ เป็นการเล่นแบบไปพร้อมๆกับทุกคนเลยนะคะ ก็อาจจะไปช้านิดนึงนะคะ มาดูกันค่ะว่าถ้าเล่นจบเกมนี้เราจะมีสักกี่ EP เป็นการเล่นเกมที่แบบผ่อนคลายผ่อนคลายสนุกนะคะ และได้ดำเนินเรื่องราวไปแบบช้าๆ ดื่มด่ำกับบรรยากาศชุดสวยงามของนิกกี้นะคะ แล้วพบกันใหม่ค่ะ EP หน้านะคะสำหรับเกม Infinity Nikki ค่ะ น่ารักมาก แล้วพบกันใหม่ EP หน้านะคะทุกคน นี่คือการเริ่มต้นสำรวจดินแดนมิลาแลนด์นะคะ ห้องแต่งตัวของโมโม่และนิกกี้ค่ะ เจอกันใหม่ EP หน้านะคะ